สุขาสัง
ขอสุขาสวัสดีนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ ญาติๆของผู้ล่วงลับไปนะครับ ก็คือ พ่อทิพย์เนาะ เป็นพ่อทิพย์อายุ70 71นะครับ แล้วก็เป็นลูกเป็นหลาน ซึ่งพ่อทิพย์เนี่ยเป็นบิดาของเจ้าสิทธัตถ์เจ้าสิทธัตถ์ก็คือเป็นผู้มีบุญที่อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราเพื่อไม่เป็นเสียเวลาเนาะเราจะถามดูว่าเป็นญาติแบบไหนยังไงบ้างชื่ออะไรนะครับ
นางสีนวล
นางสีนวลสีนวลเป็นหลานนี่เป็นอะไรครับ ฮะ
เป็นลูก
เป็นลูกตาเจ้า ลูกตาเจ้า
ลูกเจ้าสิทธัตถ์เลยเหรอเอ้านี่เป็นลูกตอนที่เจ้าสิทธัตถ์ยังไม่ได้มาออกบวชนะครับ เป็นลูกเลยนะครับ ชื่อนางสีนวลเนาะ ครับ แล้วก็ ชื่ออะไรครับ
ชื่อคำ
จือฮะ
นางคำทิพย์
ชื่อนางคำทิพย์นะครับ เป็นอะไรนะครับ
เป็นหลาน
เป็นหลานเนาะ
หลานเจ้าสิทธัตถ์
เป็นหลานเจ้าสิทธัตถ์แล้วก็เป็นอะไรกับผู้ล่วงลับผู้เสีย
ผู้เสียได้เป็นหลานเจ้าสิทธัตถ์ได้เป็นลุง
อ๋อ
พี่ไอเม
อันนี้เป็นหลานของเจ้าสิทธัตถ์เนาะ นี่นะครับ
เป็นเม
นี่เป็นแม่ของ
เจ้าสิทธัตถ์
เป็นแม่ของเจ้าสิทธัตถ์ก็คือเป็นแม่ของคน
เป็นเมเลยตะเปียดกันเนาะ
อ๋อ
เป็นเม
เป็นเมอ๋อนี่เป็นป้าเลย
เป็นป้าเป็นนาย
เป็นนายเป็นยายอ๋อยายอ๋อ นี่ก็คือเป็น แม่ของเจ้าสิทธัตถ์เนาะ
ค่ะ
อ๋อตอนนี้อายุเท่าไหร่นะครับ อายุเหรอ
72
72
ค่ะ
อ๋อ72ก็คือมีอายุมากกว่าผู้ล่วงลับไปพ่อทิพย์เนี่ย1 ปีนะครับ
อ๋อ
อ๋อนะครับ นี่นะครับ
ชื่อหลาวเงินค่ะ
ชื่อหลาวเงินนะหลาวเงินนี่เป็นอะไรนะครับเป็นญาติ
เป็นหลาน
เป็นหลานของผู้ล่วงผู้เสียหรือว่าของเจ้าสิทธัตถ์
เป็นหลาน
ทั้งสองเป็นหลานทั้งสองเลยนะครับอ๋อ นี่นะครับ ใจสายหนุ่มเฮอ ใจสายหนุ่มเฮอใจสายหนุ่มเฮอ เป็นหลานเป็นอะไรครับ
ทั้งสองคน
เป็นหลานทั้งสองนะอ๋อครับแล้วสุดท้าย
นางสีทอง
ฮะ
นางสีทอง
นางสีพองอ๋อชื่อหลานเรา <laughs> อ๋อนี่เป็นอะไรนะครับ
เป็นหลานของผู้ล่วงลับ
เป็นหลานทั้งสอง
เป็นลูกของเจ้าสิทธัตถ์
เป็นลูกเหรอ
ลูกคนโต
ลูกคนโตนั้นก็แสดงว่ามีสองคนนี่ครับ อ๋อนั้นขอรบกวนมาอยู่ตรงนี้หน่อยได้ไหมจะได้เห็นชัดๆเลยเนาะ
อันก็เป็นพี่ก็เป็นน้อง
อ๋อมีสองคนนะ นางสีพองกับ นางสีโพพอสีนวลสีพองกับสีนวลซึ่งสีพองเนี่ยชื่อหลานเราเลยเหมือนกันสีพองกับสีนวลนะครับอันนี้ก็เป็นลูกนะครับเป็นลูกของเจ้าสีธาตุซึ่งเจ้าสีธาตุเนี่ย ก็มีตอนนั้นอ่ะตอนที่ยังไม่ได้มาออกบวชเนี่ยก็อยู่ในเจนแล้ว
อยู่ปัจจุบัน แต่ผ้าวันใหม่
กับภาพบันใหม่เนาะก็อยู่ในเมืองเชียงตุงนั่นแหละหลังจากนั้นก็อยู่อยากจะออกผนวดเนาะซึ่งบุญบารมีถึงนั่นแหละก็เลยอยู่ทำให้อยู่ใน ครองฆราวาสเป็นชาวบ้านไม่ได้นะจากนั้นก็เลยออกมาผนวชนะครับออกมาผนวชก็เลยไม่มีการถกเถียงอะไรกับภรรยาหรือลูกอะไรทั้งสิ้นก็คือทำลักษณะเหมือนแบบพระพุทธเจ้านั่นแหละก็คืออยากจะออกบวชก็ มาเลยโดยที่ไม่ต้องล่ำลาอะไรอย่างเงี้ยครับก็สุดท้ายก็ <laughs> ญาติพี่น้องก็มาขอให้กลับก็ไม่ได้กลับเนาะก็มาบวชเป็นฤาษีนะอยู่ที่พระธาตุจุกเปงฟ้าเมื่อก่อนนะก็อยู่บนดอยไม่มีอะไรปัจจุบันก็มีการก่อสร้างมีนั่นมีนี่มีลูกศิษย์ลูกหาสารทิศนะครับมีทั้งแทบจะทั่วโลกเลยนะครับมีทั้งคนไทยคนจีนคนสิงคโปร์ทุกอย่างนะครับก็มีคนมาทำบุญเยอะแยะมหาศาลตอนนี้ปัจจุบันก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งในของขึ้นชื่อของเชียงตุงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าชาวไทยมาส่วนใหญ่ก็ต้องมาที่นี่นะครับเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวเนาะเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณญาติๆพี่น้องนะครับเป็นลูกเป็นหลานเป็นแม่เป็นอะไรของเจ้าสีธาตุแล้วก็เป็น ญาติเป็นอะไรของผู้ล่วงลับของพ่อทิพย์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเจริญพรครับ นะครับอันนี้ก็เป็นรูปปั้นนะครับตอนที่เจ้าสีธาตุเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะครับท่านก็ ไม่ได้มีทะเลาะกับลูกเมียอะไรทั้งสิ้นนะครับก็ อยากจะออกบวชนะครับก็เลย แอบหนีออกมาบวชนะครับแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์แบบนี้มานะจากในเมืองนะครับ มาถึงที่ดอย พระธาตุจุกเปงฟ้าเนี่ยนะครับก็ทิ้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็ให้คนอื่นไปมอบให้คนอื่นไปนะครับแล้วก็ ขึ้นมาแล้วก็มาออกผนวชนะครับ บวชเป็นฤาษีเนาะอยู่ที่พระธาตุจุกเปงฟ้าเนี่ยครับปัจจุบันก็มีการก่อสร้างอะไรมากมายนะครับแต่ก็ลูก แล้วก็อดีต ภรรยาอะไรเนี่ยที่ทั้งหลายก็มีญาติพี่น้องทั้งหลายก็มาเที่ยวหามาอะไรนะครับมาทำบุญทำนั่นทำนี่แล้วก็มี ลูกศิษย์ลูกหาสารทิศนะครับ ก็มาทำบุญทำอะไรนะครับอย่างกับวันนี้นะครับ วันนี้ก็คือรูปเหมือนเจ้าสีธาตุนั่นเองนะครับ
วิลัง สาปาภายัง สาปาอุปาตาวัง วินาสันตุ
นี่ก็มีกา
อา หัมพันติ
ร
อิมัง
ภาษาเชียงตุงเรียกว่าพัทธศิลป์นะครับ
ปาตาคีนัง
นี่ก็เป็นญาติพี่น้องทั้งหลายเนาะ
ปาตาคีนังสามาลานัง กาตวา ทุกขาสันตัง
นี่คือเจ้าสีธาตุนะผู้เป็นลูกของผู้เสียชีวิตไปตรงนี้นะคิรับ
ปาติการิสา ม สาปา
เจ้าสีธาตุคือเป็นฤาษีเป็นเจ้านักบุญนะครับ
ปา ปัง สาปา วิลัง สาปาภายัง สาปาอุปาตาวัง วินาสันตุอาหัมพันติ อิมัง
นี่ก็เป็นผู้คนเนาะ
ปาตา
นี่เป็นบั้งไฟเป็นอะไรนะครับ
ปาตาคีนัง ทิตามาลานัง กาตา ตุขา
มีโวเนาะ แล้วพระตึงพระครูบาหนองคำเนาะ อาวุโส อันตี้เมืองง่ายมาง่ายอัน ที่บอกไฟอะ ไฟถ่านไฟให้ไกวไล่เนาะ
อันนี้ก็เป็นผู้คนทั้งหลายนะ เป็นพระเถรานุเถระ เป็นพระสงฆ์ทั้งหลาย นี่คือเป็นญาติพี่น้องทั้งหลายที่อยู่ข้างหน้านี้นะครับ ญาติพี่น้องทั้งหลายเนาะ แล้วก็จะมีการเผานะครับ ช่างบั้งไฟเนี่ยนะครับ จะมาจากเจงเล็กนะครับ เจงเล็กก็คือในเมืองเชียงตุงนะครับ ก็นำเข้าจากไทยไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องทำเองนะครับ ช่างในเชียงตุงเนาะ แต่ก็ดูแล้วก็ใกล้เคียงกับที่ไทยนั่นแหละนะ กับรูปร่างเนาะ
และอะไรอะ ตี้ตวยหลอกต๋าตวยหลาย ตวยพิจารณาหื้อหันเถิงธรรมพ่องนะ ถึงต๋าเปิ้นนี่เป๋นดีไข่โข อันเปิ้นว่านะ ถึงต๋าโตนี่เป๋นดีไข่ไห้
ตอนนี้กำลังจะมีการฌาปนกิจนะครับ สรีระร่างนะครับ
เฮามาตวยก็หื้อได้มีความฮู้ ได้หื้อมีสติปัญญา หื้อได้เข้าเถิงธรรมนะ เข้าเถิงธรรมแฮะตี้จะหื้อแลเนี่ย เฮาอยู่วัดอยู่วาก็ดี อยู่หออยู่เฮือนก็ดี มีเวลาอากิ๋นข้าวยาม กิ๋นไหนเวลาวันนึ่ง 2-3 นาที 5 นาที 10 นาที ก็นั่งหลับต๋าภาวนา อันนี้เปื้อหื้อเฮาเจ้าข้าตังหลายมีบุญ อันตี้ว่าก๋านตี้ไปไปนานั้น มีอยู่สองเตื้อสองเดียวไก มีบุญกับ บาปนะ เพราะว่าต๋ายเมื่อนี้ ใค่เฮ็ดตังบาปก็บ่ได้เฮ็ด ใค่เฮ็ดตังบุญก็บ่ได้เฮ็ดแล้วนะ เหลือเสียว่า กุณาปฏิกุณังนะ ปอว่าเฮาเฮ็ดก๋านศาสนาก็ดี เฮ็ดก๋านจ้วยเหลือสังคมก็ดี ฮับหุมตุ้มตอนป้อแม่ปี้น้องตังหลายก็ดี อันตอนนี้นี่ หมายความว่า
นี่กำลังจะนิมนต์พระสงฆ์พระเถรานุเถระกับเจ้าสี่ธาตุนะครับ จุดบั้งไฟพลุนะครับ เผาสรีระร่างนะครับ
ไฟนี่มีต๋าว่าบ่ไฟอยู่สองมาก็ปัญญานะ ไฟนี่สี่โย พอมันเมือตรงไหน เมือตรงนั้นเนี่ย โหเมือตรงไหน มันก็บินเมือตรงนั้น
ตุ้ม
ก็ยินดีขอบคุณกันเลยพระคณะสังฆเจ้าทุกตนทุกองค์เนาะ ที่ได้เสียสละเวลา แล้วก็ได้มาส่งดวงวิญญาณป้อตันเจ้าสี่ธาตุเป็นวาระสุดท้ายเนาะ แล้วก็
ก็คือเจ้าสี่ธาตุ อันนี้เจ้าบุญแมทนะครับ ส่วนท่านนี้ก็เจ้าเสือกองมูคำนะครับ ส่วนท่านนี้ครูบาหกข่วงนะครับ แต่ตอนนี้ครูบาอ้ายวัดเจดีย์นะ ข้างหลังก็เป็นครูบาวัดป่าจามนะครับ
ขอบคุณอนุโมทนาพ่อแม่ศรัทธา พระสังฆะเจ้าทุกตนทุกองค์เด้อ ปอไปหอไปเฮือนไป พระมาก็ขอมีโชคมีลาภ
อันนี้เจ้าวัดสังฆะ สมุสุโข
ก็ได้เด้อ ปอไปหอไปเฮือนก็กินข้าวหวานนอนหลับนะ
ก็ขอสรุปแล้วกันนะครับ นี่ก็คือการฌาปนกิจศพของพ่อของเจ้าสี่ธาตุ ซึ่งเจ้าสี่ธาตุก็คือเป็นฤาษีผู้มีบุญอยู่พระธาตุจุกเปงฟ้านครเชียงตุงนะครับ รัฐฉานเมียนมาเนาะ ก็วันนี้ก็มีการตั้งฌาปนกิจมาแล้วเป็นเวลา 7 วันนะครับ นี่เป็นวันสุดท้าย แล้วก็มีผู้คนทั้งหลายไม่ได้เชิญมา ไม่ได้ทั้งสิ้นนะครับ พระเถรานุเถระก็มาทำบุญทำอะไรกัน แล้วก็ได้รับนิมนต์มานะครับ แล้วก็ส่วนคนทั้งหลายก็ไม่ได้เชิญมา แต่เขามาเองนะครับ เนื่องจากเป็นผู้มีบุญเนาะ เพราะฉะนั้นก็ขอลาไปด้วยภาพนี้นะครับ ก็ขอสุขะสวัสดีเจริญพรนะครับ
ศรัทธาเขาออกกันตามสังฆะเลยเนาะ